สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้มหาเก้าเล่าเรื่องจะพาท่านผู้ชมมาศึกษา ในศาสนพิธีเรื่องการประเคนสิ่งของแด่พระสงฆ์ การประเคนหมายถึงการมอบให้ด้วยความเคารพ ใช้ปฏิบัติต่อพระภิกษุสงฆ์เท่านั้น มีวินัยบัญญัติห้ามพระภิกษุสงฆ์รับหรือหยิบสิ่งของมาขบฉันเอง วิธีประเคนคือนั่งหรือยืนห่างจากพระประมาณ1 ศอก จับสิ่งของที่จะประเคนด้วยมือทั้งสองข้าง ยกให้พ้นพื้นเล็กน้อย แล้วน้อมประเคนด้วยความเคารพ ถ้าเป็นสุภาพบุรุษ พระสงฆ์จะรับด้วยมือทั้งสอง แต่ถ้าเป็นสุภาพสตรี พระจะทอดผ้าสำหรับประเคนออกมารับ พึงวางสิ่งของนั้นบนผ้าแล้ว ปล่อยมือ เมื่อประเคนเสร็จแล้วพึงกราบหรือไหว้ แล้วแต่กรณี หลายๆคนสงสัยว่าทำไมต้องประเคน มาดูที่มาเพื่อให้เข้าใจว่าเหตุที่ต้องประเคนก็คือในสมัยพุทธกาล มีพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งเป็นผู้มีปกติประพฤติเอาทุกอย่างเหมือนผ้าบังสุกุล คือถือเอาทุกอย่างชักเป็นผ้าบังสุกุล ไม่มีความประสงค์ที่จะรับอาหารบิณฑบาตที่ชาวบ้านนำมาถวาย มีแต่แสวงหาอาหารเครื่องเซ่นเจ้าที่ ที่ชาวบ้านเขาเอาไปวางไว้ที่ป่าช้าบ้างที่โคนต้นไม้บ้าง ที่ธรณีประตูบ้าง มาฉันเองเหมือน กับการแสวงหาผ้าบังสุกุล ชาวบ้านเห็นเข้าก็กล่าวติเตียน ภิกษุทั้งหลายได้ยินคำนั้นก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ได้ทรง ทราบและทรงถามความประพฤติ เป็นไปดังกล่าวนั้น ทรงติเตียนว่าการกระทำดังกล่าวไม่เหมาะสม ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสแห่งชนที่ยังไม่เลื่อมใส พระองค์จึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุใดกลืนอาหารที่เขายังไม่ให้ ล่วงช่องปาก เป็นปาจิตตี คือเป็นอาบัติปาจิตตี ต่อมาทรงบัญญัติเพิ่มเติมว่าภิกษุใดกลืนอาหารที่เขายังไม่ให้ ล่วงช่องปากเป็นปาจิตตี ยกเว้นน้ำและไม้สีฟัน การประเคนที่ถูกต้องตามหลัก พระวินัยมีลักษณะกำหนดไว้ 5 ประการดังนี้ 1. สิ่งของที่จะประเคนต้องไม่ใช่ของใหญ่เกินไปหรือหนักเกินไป ขนาดคนพอมีกำลังปานกลางยกขึ้นได้ ถ้าหนักหรือใหญ่เกินไปไม่ต้องประเคนต้องใช้วิธีอื่น 2. ผู้ประเคนต้องอยู่ในหัตถบาทคือเอามือประสานกันแล้วยื่นไปข้างหน้าห่างจากพระภิกษุสงฆ์ ผู้รับประมาณ1 ศอก 3. ผู้ประเคน น้อมสิ่ง นั้นส่งให้พระภิกษุสงฆ์ด้วยกิริยาอ่อนน้อมแสดงความเคารพ 4. การ น้อมสิ่งของเข้ามาให้นั้นจะส่งให้ด้วยมือก็ได้ หรือใช้สิ่งที่เนื่องด้วยกายก็ได้ เช่นใช้ทัพพี หรือช้อนตักอาหารใส่บาตรที่ท่านถือหรือสะพายอยู่ก็ได้ 5. ในกรณีที่ผู้ประเคนเป็นชาย พระภิกษุสงฆ์ผู้รับจะรับด้วยมือ ในกรณีที่ผู้ประเคนเป็นผู้หญิง จะรับด้วยของเนื่องด้วยกาย เช่นผ้าทอดรับ ใช้บาตรรับ ใช้จานรับเป็นต้น ถ้าพระภิกษุ ผู้รับประเคนนั่งบนเก้าอี้หรืออยู่บนอาสนะสูง ผู้ประเคนไม่อาจนั่งประเคนได้ ให้ถอดรองเท้าเสียก่อน แล้วยืนประเคนด้วยวิธีที่กล่าวแล้ว ของที่ประเคนแล้วห้ามคฤหัสถ์แตะต้องอีก เป็นเรื่องของพระภิกษุสงฆ์ท่านจะหยิบส่งกันเอง หากไปแตะต้องเข้าโดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ของนั้นถือว่าขาดประเคนจะต้องประเคนใหม่ อันนี้ในกรณีที่ถือเคร่งครัดนะครับ พระภิกษุสายป่าหรือพระกรรมฐานจะนิยมปฏิบัติข้อนี้เคร่งครัดนะครับ สิ่งของที่ไม่ใช่ของเคี้ยวขบฉัน เช่น กระโถน จาน ช้อน แก้วเปล่า กระดาษเป็นต้น ไม่นิยมประเคน จะประเคนก็ได้นะไม่ห้ามนะครับ แต่ว่าไม่นิยม ถึงไม่ประเคนพระก็ใช้ได้อยู่แล้ว ไม่เป็นอาบัติ เพิ่มเติมในเรื่องการประเคนครับ เมื่อประเคนเสร็จแล้วให้กราบ3ครั้ง หรือไหว้1ครั้งก็ได้ ถ้าของที่ประเคน มีมาก ให้คนประเคนของนั้นให้หมดเสียก่อน แล้วจึงกราบหรือไหว้ ไม่นิยมกราบหรือไหว้ทุกครั้งที่ประเคน เพิ่มเติมครับ การทำบุญถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ ที่เราเคารพนับถือเราควรเลือกซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่มีประโยชน์ต่อพระสงฆ์อย่างแท้จริง ได้แก่ประเภทเครื่องใช้ส่วนตัว เช่นสบู่ ยาสีฟันมีดโกน ทิชชู่ร่ม หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดต่างๆ เป็นต้น เครื่องนุ่งห่มของพระสงฆ์ ผ้าไตรจีวร ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดหน้า หรือรองเท้าเป็นต้น ไม่ควรถวาย นอกเหนือจากนี้นะครับ สิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อพระก็ไม่ควรถวาย แล้วก็การถวายการประเคนสิ่งของ ก็ถ้าเป็นอาหารก็ ถวายในช่วงเช้าไปถึงเที่ยงนะครับ ไม่ควรถวายช่วงบ่าย ถ้าเป็นอาหารของขบเคี้ยวที่เป็นอาหารนะครับ ส่วน ของดิบนะครับ ของที่ไม่สุกนะ ของดิบนะ อาหารประเภทดิบทั้งหลายนะ ก็ไม่ควรถวายพระ ถึงแม้เวลาฉันก็ตามนะครับ นี่คือเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งของการประเคนสิ่งของนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ